สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะอ่ามาวันนี้ อุปสรรคตัวร้ายที่ทำให้คุณไม่มีธุรกิจส่วนตัวสักที นี่มาต่อเนื่องต่อเนื่องนะครูแม็กเอาพลังงานยามเช้ามาฝากนะจ๊ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ นะตามสไตล์ครูแม็กไลฟ์สไตล์คือร้านกาแฟนะคะทุกคนอาจจะมีเสียงบ้างนะ ทนทนกันหน่อย <laughs> ทนทนกันหน่อยแต่ว่าหน้าชัดนะแล้วก็ยิ้มอย่างสบายตาสบายใจให้กับผู้คุณเลยโอเคไหมคะ ใครเข้ามาแล้วยามเช้าทักทายกันหน่อยนะคะนี่มาตามสัญญาที่บอกว่าวันไหนที่ครูแม็กไลฟ์ตอนเช้าได้ครูแม็กจะมาเพื่อพวกคุณเลยอ่าใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้ครูแม็กจะบอกคุณนะว่าอุปสรรคตัวร้ายที่มันทำให้คุณนะไม่มีธุรกิจส่วนตัวสักที จะมาแกะ แกะหัวให้เดี๋ยวพวกคุณจะตกใจว่าครูแม็กมาได้ยินได้ยังไงมารู้ได้ยังไงว่าหนูคิดอะไรเออเอาอันนี้เรื่องถนัดครูแม็กไม่รู้ละ อ่าอ่ะสวัสดียามเช้านะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยทุกคนทักทายกันหน่อย ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย อ่ะรอรอลูกศิษย์แป๊บหนึ่งนะคะตกใจกันหมดแล้วครูแม็กมาอะไรตอนนี้ <laughs> จริงอะ เออมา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 นะเดี๋ยว แหมใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อย ดึงสายตาพวกคุณหน่อย เออมาค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกับคุณแม็กหน่อยเช็คเสียงเช็คภาพนิดนึงนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะ มา ใครที่กำลังอยากมีธุรกิจส่วนตัวแต่คุณยังไม่รู้ว่าอุปสรรคตัวร้ายที่มันทำให้เรายังไม่มีคืออะไรพิมพ์มาค่ะ สวัสดียามเช้านะคะมาเลยทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อมานะว่ารายงานตัวค่ะ อ่ะอาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อยนะคะทุกคน ครูแม็กไลฟ์สไตล์คือตอนเช้าคือร้านกาแฟนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะ เออใครอยากมีชีวิตแบบนี้รีบมานะคะ <laughs> ทำงานที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้โอเคไหม ครึ่งนาทีเดี๋ยวครูแม็กจะเริ่มนะทุกคนอ่ะรอแจ้งเตือนแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้ของครูแม็กยังไม่แจ้งเตือนเลยนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะอ่ะมาแล้ว โอเคไหนเช็คเสียงเช็คภาพหน่อยเนาะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ โอเคมามามา ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะนะมาเลย สวัสดียามเช้าค่ะ มาเอาความรู้เจ๋งๆไปนะคะเพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับใช้ทันทีดีไหม ทักทายกันหน่อยนะคะอ่ะมาแล้ว ดีไหมอ่ะพิมพ์ชื่อมาค่ะใครเข้ามาแล้วมามา ครูแม็กมาตามนัด มาตามนัด เข้ามาแล้วแชร์เลยนะเรียกเพื่อนนะคะนะแชร์เลย นะจ๊ะอ่ะมาพร้อมไหมพร้อมไหม รอการแจ้งเตือนแป๊บนึงพี่ Facebook อาจจะช้านิดนึงนะคะนะ และใครที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะพิมพ์มาว่าชื่ออะไรนะคะแล้วก็กำลังจะสร้างธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่าหรือกำลังจะทำ เอ่อเป็นมือใหม่ทำออนไลน์พิมพ์มาเลยนะคะนะวันนี้ครูแม็กมาหาแต่เช้าเลยนะเอา energy ดีๆมาให้กับพวกคุณแล้วก็ พร้อมที่จะ ทำในสิ่งที่รักกันในวันนี้นะคะ นี่ทุกอย่างทำได้ทุกที่โดยเฉพาะออนไลน์ใครอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างนี่เช้านี้อยู่ร้านกาแฟอาจจะมีเสียงเข้าไปแทรกๆนิดนึงนะทุกคนนะ อ่ะมาเข้ามาถึงนะจ๊ะครูแม็กแนะนำสำหรับคนที่กำลังทำออนไลน์นะคะตอนนี้ เฟซบุ๊กอาจจะมีการแบบปิดกั้นอะไรบางอย่างทำให้คนมองเห็นเราน้อยลงเข้ามาถึงปุ๊บอย่าลืมสิ่งที่เขาให้มาอยากให้คุณใช้กดหัวใจกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์นะคะร่วมกันไปนะจ๊ะ รอลูกศิษย์แป๊บนึงนะเดี๋ยวพอครูแม็กสอนไปใกล้จบเนี่ยลูกศิษย์จะเริ่มมาเพราะว่ามันมันช้านิดนึง นะคะนะ วันนี้ครูแม็กก็เดี๋ยวมีทำคนไข้นะคะมีดูแลคนไข้ด้วยวันนี้เราจะเป็น ผู้ให้หลายหน้าที่อ่าเป็นผู้ให้หลายหน้าที่นะคะอ่ะเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะมาเลยมา สวัสดีค่ะทุกคนมา เดี๋ยวหนึ่งนาทีครูแม็กจะเริ่มเลยนะคะแล้วก็มี มี สิ่งสิ่งจะฝากไว้สำหรับคนที่กำลังอยากสร้างธุรกิจส่วนตัว บนโลกออนไลน์นะครูแม็กย้ำธุรกิจส่วนตัวบนโลกออนไลน์บอกได้เลยสไตล์ครูแม็กนะคะทุกคนทำได้ โดยยังไม่ต้องคุยเรื่องของการใช้เงินทุนแม้แต่บาทเดียวเมื่อวานนี้ใครที่พลาดว่าเฮ้ยการทำธุรกิจส่วนตัวบนโลกออนไลน์ครูแม็กทำแบบไหนและสำเร็จได้ยังไงคุณย้อนกลับไปดูไลฟ์เมื่อวานนะจ๊ะ นะในสไตล์ครูแม็กนำพาคุณเริ่มแบบง่ายที่สุดอ่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์มานะคะว่าครูแม็กจะได้ดูว่าพวกคุณพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะเริ่มสอนเลย มาเร็วไปเร็วไม่เว่นเวอร์เพราะว่าทุกคนก็กำลัง จะเริ่มต้นในการทำงานของเช้าวันจันทร์เออใช่ป่ะ ใช่ป่ะอ่ะพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาค่ะวันนี้ไม่เยอะ แต่สำคัญ และหลายคน เหมือนครูแม็กอะเข้าไปนั่งอยู่ในความคิดคุณเลย การันตี อ่ะเนี่ยเห็นไหมคนเริ่มขึ้น คุณรีบกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์มาโหที่รักวันนี้ไม่อยากคุยกับครูแม็กหรอสวัสดียามเช้านะคะ Good morning นะคะเช้าวันจันทร์นะคะพิมพ์มาหน่อยใครสะดวกพิมพ์พิมพ์มาหน่อยครูแม็กจะได้รู้ว่าพวกคุณอยู่เปล่า <laughs> นะ ขอบคุณสำหรับหกคนที่หยุดดูครูแม็กเจอกันเนาะอ่ะมาทุกคน นะคะ สวัสดีค่ะมาเดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะคะ ง่ายมาก ครูแม็กจะบอกเลยว่าอุปสรรคนะคะตัวร้ายมากตัวร้ายกาจ ที่มันจะทำนะให้คุณนะไม่สามารถมีธุรกิจส่วนตัวได้สักที คืออะไรรู้ป่ะ คืออะไรรู้ป่ะ อ่ะใครอยากรู้พิมพ์มาใครอยากรู้พิมพ์มา เออใครอยากรู้พิมพ์มาค่ะนะใครอยากรู้พิมพ์มา ใครอยากรู้พิมพ์มาว่าอยากรู้เออมา ยามเช้านะจ๊ะ นะมามาเติมพลังหน่อยมาเติมพลังไหนลูกศิษย์ลูกศิษย์อยู่ไหมลูกศิษย์อืม มาค่ะ ครูแม็กจะบอกให้นะเดี๋ยวหลายๆคนที่มาดูย้อนไม่เป็นไรนะคะอุปสรรคตัวร้ายที่มันทำให้คุณไม่สามารถสร้างธุรกิจส่วนตัวได้คือ คุณฝึกสายตา ของตัวคุณเองและความคิดของคุณ มองเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ค่ะ เออโอ้สวัสดีค่ะคุณอรุณเนาะคุณอรุณไหมครูแม็กอ่านถูกไหมคะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวครูแม็กนะคะอันนี้พิมพ์ครั้งแรกหรือเปล่าคุณอรุณนะคะ พิมพ์ครั้งแรกไหมคะเออยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวครูแม็กนะมาบ่อยๆนะจ๊ะมาบ่อยๆครูแม็กจะมี ความรู้ดีๆไอเดียเจ๋งๆในการสร้างธุรกิจส่วนตัวบนโลกออนไลน์ให้กับคุณเสมอๆในทุกๆวันนะจ๊ะนะกดติดตามไว้นะกด กดถูกใจไว้แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะอัปเดตทุกวันอยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ครูแม็กจะบอกคุณนะว่า อุปสรรคตัวร้ายมันคือการที่คุณฝึกสายตากับความคิดของคุณมองเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ค่ะ อุ๊ยอะไรครูแม็กเออไม่ค่อยได้ยินเรื่องนี้เลย ครูแม็กจะบอกคุณว่า คุณเป็นไหมเวลาที่คุณจะทำอะไรหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่งานเดิมที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เป็นธุรกิจบนออนไลน์ที่อยากทำกันเนี่ยแหละ แล้วคุณมีคำถามกับตัวเองว่า ทำแล้วมันจะ ขายได้ไหม เออทำแล้วมันจะมีคนซื้อหรือเปล่า ทำแล้วมันจะเจ๊งไหม ทำยังไงให้มันขายดีแล้วมันจะขายใคร คุณเห็นคำถามไหม ใครที่มีความคิดแบบนี้ในหัวเวลาที่สมมุติว่าคุณจะทำอะไรอย่างหนึ่งบนโลกออนไลน์หรือกำลังคิดในการสร้างธุรกิจของตัวเอง และตั้งคำถามพวกนี้กับตัวเองพิมพ์มา กดหนึ่งมาไหนใครมีความคิดแบบนี้กดหนึ่งมา เออกดหนึ่งมา ครูแม็กจะบอกคุณว่า ครูแม็กเคยเป็นหนึ่งคนนะคะที่อยากมีร้านอาหารโฮมเมดเป็นของตัวเอง ที่มีอยากเปิดร้านอาหารเลยแหละโอ้โหกิจการสุดท้ายในชีวิตครูแม็กชอบมากการทำอาหารครูแม็กชอบกินมากครูแม็กมี passion เรื่องการกินสูงมาก ศึกษามาเยอะ ทำมาเยอะแต่คุณรู้เปล่าว่าจนวันนี้ยังไม่ได้เปิดร้านอาหารเลยแต่ทำเรื่องนี้ มาเกือบสิบปีแล้ว จนมาเป็นครูแบบครูสอนออนไลน์มีลูกศิษย์เยอะแยะแล้วเนี่ย คุณนึกออกไหม จนวันนี้ยังไม่มีร้านอาหารเลยคุณ เพราะอะไรเพราะวันที่ครูแม็กอยากมีร้านอาหารสิ่งที่เกิดในหัว คือ ฉันจะขายได้ไหม ฉันจะ ทำยังไง ไม่ให้เจ๊ง ฉันจะผิดพลาดหรือเปล่าฉันไม่อยากเก็บกลับมาเป็นภาระพ่อแม่ฉันกลัวความผิดพลาดฉันกลัวที่จะล้มเหลวโอ้โห ไหน ใครเป็นแบบนี้บ้างคุณกดหนึ่งไหมเออ เนี่ย อันเนี้ยคือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ครูแม็กบอกคุณเลยนะ ว่าแม่งโคตรเป็นอุปสรรคของการสร้างธุรกิจ คุณว่าจริงไหมถ้าคุณจริงพิมพ์จริงมานะ มันมันโคตรเป็นอุปสรรคเลยแล้วใครที่ติดเรื่องนี้อยู่นะ ครูแม็กจะบอกคุณว่า จนวันนี้แล้วอะค่ะ ครูแม็กเปลี่ยนความคิดทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้ว จากการที่อะไรรู้ป่ะ ให้เริ่มนะคะให้เริ่มจากการสร้างธุรกิจส่วนตัว โดยที่ไม่มีต้นทุน แพงๆหรือต้องเอาเงินก้อนที่เก็บมาทั้งชีวิต ลงทุนไปในครั้งเดียวตั้งแต่ ครั้งแรก ครูแม็กจนวันนี้ค่ะครูแม็กก็สร้างธุรกิจ มีสองอย่างนะคะตอนนี้นะที่เป็นหลักๆหนึ่ง การดูแลคนไข้เป็นนักกายภาพนะคะต้องบอกก่อนการดูแลคนไข้ private อันนี้คือหนึ่งธุรกิจของครูแม็กคือทำเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ควบคุมเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนไข้ตรงมาหาครูแม็กเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้ผ่านใครนะอันที่สองคืออันนี้เพิ่งสร้างมาปีครึ่ง คือธุรกิจ ความรู้บนโลกออนไลน์ อันเนี้ยจุดเริ่มต้นคือไม่มีต้นทุนเลย เริ่มจากการเรียนฟรีนะคะเตรียมความพร้อมเพื่อจะไปย่นระยะเวลากับการเรียนคุณครูที่เป็น My Idol คือ ครูนิดหน่อยกับอาจารย์บัณฑิต นะคะอันนี้เป็นคุณครูของครูแม็กเนาะ My Idol คืออาจารย์บัณฑิตแล้วก็กับครูนิดหน่อยนะคะ จนหนึ่งปีครึ่งเนี่ย ครูแม็กสามารถ เติบโตได้จากการมีครูนะคะลงทุนกับความรู้เนาะแต่แต่บอกก่อนนะวันแรกครั้งแรก สี่เดือนแรก ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเดียวที่คุณต้องทำคือ เวลาที่นั่งศึกษาหาความรู้ค่ะ โอเคไหม นั่งศึกษาหาความรู้ลงทุนด้วยเวลาและ พลังจากตัวเอง ในการที่นั่งเรียนรู้ค่ะสี่เดือน เห็นไหมจุดเริ่มต้นของคุณแม็กไม่ได้เสียต้นทุนนะใช้แค่เวลากับความเพียรของเราในการเรียนฟรีๆหน้าไลฟ์ เรียนคลิป คุณนึกออกปะ แต่ ครูแม็กตอบตัวเองได้แล้วไงว่า อยากย่นระยะเวลาแล้วอยากออกมาให้ความรู้กับผู้คนแล้วมีลูกศิษย์อยากสอนเขาอยากเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเราอยากเห็นเขาได้ก้าวเหมือนเรา หลังจากสี่เดือนครูแม็กไป private coaching กับครูนิดหน่อยจ่ายเงินก้อนแรกเกือบแสน แต่อันนั้นคือเราตัดสินใจและเราเลือกแล้วเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วคุณ มันต่างจากธุรกิจที่เรากำเงินก้อนทั้งชีวิตไปลงทุนทีเดียวนะมันต่างกัน ครูแม็กกำลังมาบอกคุณว่าการสร้างธุรกิจส่วนตัวยุคนี้โคตรง่าย ให้เริ่มจากแค่ความรู้ที่คุณมีแล้วเอามาสร้างคุณค่าบนโลกออนไลน์ก่อนเลยจ้ะ ง่ายที่สุดไม่มีต้นทุนแถมคุณนะมีแต่กำไร คุณเข้าใจไหม ต้นทุนคือเวลากับความตั้งใจที่คุณอยากให้อยากสอนเขาให้รู้เหมือนคุณเท่านั้นเอง เก็ตไหมทุกคนอ่ะถึงตรงนี้ get ไหมคะ เออ get ไหม โอเคไหมเพราะฉะนั้น สรุปสำหรับวันนี้นะคะ อุปสรรคตัวร้ายที่มันทำให้คุณไม่สามารถสร้างธุรกิจส่วนตัวได้คือ ความคิดกับ การฝึกสายตามมองไม่เห็นโอกาสของคุณ ความคิด คืออะไรความคิดคือคุณมองหาแต่ความ เป็นไปไม่ได้ไง คิดว่ามันยากคิดว่ามันจะล้มเหลวคิดว่ามันจะผิดพลาดคิดว่ามันจะเจ๊ง คิดว่ามันจะขายไม่ได้ทั้งหมดนี้ คุณตอบตัวเองไปหมดแล้วว่าว่าคุณขายไม่ได้คุณเจ๊ง มันเจ๊งตั้งแต่ความคิดแล้วคุณ เก็ตป่ะ สิ่งที่คุณแม่กำลังจะบอกคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบนโลกใบนี้นะ ถ้าคุณคิดและคุณโฟกัสมันและคุณมองเห็นแต่ความเป็นไปได้ คุณก็จะได้ทุกอย่างอย่างที่คุณคิด และ เห็นความเป็นไปได้ค่ะคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณคิด เก็ตไหม แต่พอเมื่อคิด คุณก็แค่ปรับเปลี่ยนเอามาลงมือทำซะ คุณจะเห็นเลยว่าความเป็นไปได้ มันจะเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดจากการที่คุณคิด ว่ามันเป็นไปได้แล้วเปลี่ยนให้มันขยับมาเป็นการลงมือทำในทุกๆวัน ให้มันเข้าใกล้ความเป็นไปได้ เก็ตครูแม็กไหมทุกคน นะ วันนี้อาจจะเป็นหนึ่งประโยคแต่ขยายความได้ค่อนข้างชัดเจนนะจ๊ะ ครูแม็กยกตัวอย่างครูแม็กเองละกันเนาะ คือทำไมทำไมครูแม็กชอบยกตัวอย่างตัวเองเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดนะคะแล้วมันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดในการพูดถึงนะหลายๆคนครูแม็กเรียกเรียกว่าป้องกันไว้เลยนะการพูดถึงคนอื่นจะให้น้อยที่สุดนอกจากแบบ อาจารย์ของของครูแม็กเองหรือคนใกล้ตัวจริงๆอะไรเงี้ยเนาะ ยกตัวอย่างครูแม็กอะอยากมีร้านอาหารโฮมเมดนะคะ มาเป็นแบบแปด แปดปีกว่า แต่เมื่อเราฝึกสายตาความไม่เห็นโอกาสมองแต่ความเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ได้ทำหลังจากนั้นฉันเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วโอเคไม่เป็นไรฉันเริ่มจากสิ่งที่ฉันยังไม่ใช้ต้นทุนอะไรเลยลองทำออนไลน์ดูลองทำธุรกิจ บนโลกออนไลน์ดู ทั้งทั้งที่ตอบกับตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่กล้าไม่กล้าออกกล้องขี้อายมากทำไม่ได้ ครูแม็กเริ่มเหมือนคุณคุณไม่ต้องกังวลครูแม็กคือหนึ่งคนที่ไม่กล้าพูดหน้ากล้อง อายมากอายสุดๆวันนี้เมื่อเราแค่ตัดสินใจว่าฉันจะเอาสิ่งนี้ เห็นไหม ไม่ได้พูดเก่งแต่วันแรก แต่ ค่อยๆฝึกทีละนิดทีละนิดทีละนิด เก็ตป่ะ และธุรกิจที่ง่ายที่สุดสำหรับยุคนี้และไม่มีต้นทุนจากในวันเริ่มต้นนะคือการสร้างธุรกิจความรู้ค่ะครูแม็กเชียร์นะการสร้างธุรกิจความรู้มีแต่กำไรกำไรที่หนึ่งคือคุณได้เริ่มให้ผู้คนตั้งแต่วันแรกจากความรู้ที่คุณมีกำไรที่สองคืออะไร กำไรที่สองคือคุณได้สร้างให้คนบนโลกใบนี้ได้เห็นสิ่งที่คุณ คุณให้คุณค่าเขาด้วย เริ่มการเป็นผู้ให้อันที่สองคือได้ทิ้งว่าให้คนข้างหลังเห็นเห็นจารึกประวัติศาสตร์ของคุณด้วยว่าเฮ้ยคุณทำสิ่งดีๆไว้ให้บนโลกใบนี้อันที่สามคือถ้าคุณมีมีลูกศิษย์ นะคะหูคุณยิ่งทำให้ชีวิตคนมัน แบบเติบโตจากการสอนของคุณด้วยเขาได้เริ่มก้าวเหมือนที่คุณทำเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นโคตรดีเลยอย่างที่สี่เนี่ยนะคืออะไร ชีวิตของคุณก็ดีขึ้นจากการที่คุณมีรายได้เพิ่ม แบบไร้เพดาน แบบไร้เพดานนะ คุณเก็ตครูแม็กนะ ไม่มีเส้นไม่มีขีดไม่มีเพดานเลยเอาเท่าไหร่ก็ได้อยากได้เท่าไหร่ก็ได้ถ้าคุณสร้างคุณค่ามากเท่าไหร่คุณให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้มาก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 แบบไร้เพดาน อันนี้แค่สี่อย่างแบบเร็วๆที่คุณได้ทันทีจากการแค่ คุณทำในวันนี้ อะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้คนคุณสร้างคุณค่าลงบนโซเชียล สิ่งที่มันจะตามมามันคือผลลัพธ์ที่คุณต้องการแน่นอนอย่างน้อย นะคะอย่างน้อย คนเขาก็ได้ประโยชน์จากความรู้ที่คุณให้ ผลสุดท้ายถ้าคุณทำต่อเนื่องไม่หยุด วันหนึ่งเขาเชื่อมั่นเชื่อใจเขาก็อยากมาเป็นลูกศิษย์คุณเช่นกันอยากมาให้คุณนำพาเขามีชีวิตที่ดีขึ้น โอเคไหมทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้เช้านี้นะอ่ะตรงนี้มีคำถามไหมคะมีคำถามไหม อืม มีคำถามไหม ใครที่มาดูย้อนนะคะ นะใครที่มาดูย้อนติดคำถามอะไรคุณพิมพ์เอาไว้นะจ๊ะเดี๋ยวครูแม็กจะมาตอบให้นะ การสร้างธุรกิจส่วนตัวในยุคนี้บนโลกออนไลน์มันไม่ได้ยากค่ะ สิ่งที่ยากคือ คุณทำห้ามหยุด คุณทำห้ามหยุด เพราะจุดตกม้าตายของคนที่ไม่สำเร็จบนโลกออนไลน์คือ อดทนรอผลลัพธ์ที่มันจะกลับมาหาคุณไม่ไหว เก็ตไหมอ่ะสวัสดีคุณอลิสโอ้โหน่ารักมากเข้ามาถึงรีบแชร์นี่ลูกศิษย์ไง นะ รีบรีบแชร์เลยนะเออ นะ เก็ตไหมทุกคน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลกับการสร้างธุรกิจส่วนตัวบนโลกออนไลน์ครูแม็กบอกได้เลยว่ามันง่ายมาก สิ่งที่ยากอ่ะมันคือการที่คุณอยู่ให้นานอยู่ให้ยั่งยืน ทำไม่หยุด นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องฝึก จนมันเป็นนิสัยนะจ๊ะ เอออะถึงตรงนี้มีคำถามไหมคะ เสียงดังนิดนึงนะสไตล์ครูแม็กมันชอบเข้าร้านกาแฟตอนเช้า หืม ใครอยากมีชีวิตแบบนี้บ้าง เอาไหม เอาไหม อิสรภาพทุกอย่างในการทำงาน <laughs> เอาปะ อ่ามีคำถามไหมทุกคน ใครที่เพิ่งเข้ามาดูย้อนนะคะ นะ วันนี้สำหรับ อุปสรรคตัวร้ายที่มันทำให้คุณไม่ไม่สามารถสร้างธุรกิจได้อะ มันคือแค่ความคิดกับการที่คุณมองฝึกสายตามองไม่เห็นโอกาสในตัวคุณเองเท่านั้นเอง นะคิดอะไรว่ามันยากมันก็ยากคุณคิดอะไรว่ามันไม่ได้มันเจ๊งมันก็เจ๊งตั้งแต่ความคิดคุณคิดว่ามันมันมันจะผิดพลาดมันผิดพลาดตั้งแต่ความคิดคุณ สิ่งที่ครูแม็กกำลังจะบอกคุณเริ่มง่ายๆมองหาแต่ความเป็นไปได้ เริ่มไอ้สิ่งที่เราทำได้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่าข้างหน้าจะมีอะไร คุณคิดแค่ว่าฉันออกมาฉันให้ในสิ่งที่ฉันรู้ ด้วยหัวใจของฉันเอง เออแค่นี้เอาแค่นี้นะคนเริ่มต้นอย่าคิดเยอะ คิดน้อยๆหน่อยคนเริ่มต้นเคยเป็นแล้วไงไอ้พวกคิดมากไม่ได้ทำไง คุณ เออตอนนี้คิดน้อยๆแต่คิดน้อยอ่ะ คิดน้อยอ่ะแต่มันต้องคิดให้ได้คุณค่านะเว้ย เดี๋ยวบอกคิดน้อยทำทำส่งส่งไม่ได้นะจ๊ะ ทำแล้วมันมีคุณค่ากับใคร มีคุณค่ากับตัวเอง มีคุณค่ากับผู้รับไหมเอาเท่านี้ก่อนอ่ะคุณไปทำการบ้านมา ใครที่กำลังอยากสร้างธุรกิจส่วนตัวคุณไปทำการบ้านมาสิ่งที่คุณกำลังจะทำเหมือนที่ครูแม็กแนะนำหรือที่ครูแม็กทำอยู่พวกธุรกิจความรู้เนี่ยคุณคิดแค่ว่า ความรู้ที่ฉันมี มีคุณค่ากับตัวฉันโอเค ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นโอเคส่งต่อให้กับผู้รับผู้รับได้คุณค่าจากฉันไหมถ้ามีไปเลย ทุกคนมีมือถือ นะคะทุกคนมีกดอัดวิดีโอได้ พูดเลย นะเอาเรื่องที่พูดเข้าปากอยู่แล้วง่ายที่สุดอันนี้เอาไปก่อนเอาทิปง่ายๆไปก่อนเดี๋ยวครูแม็กก็จะมาบอกพวกคุณแหละว่าการสร้างธุรกิจส่วนตัวบนโลกออนไลน์นี่มันมีหลายช่องทางมากได้ความรู้ใหม่ๆมาเพียบเลย ได้ความรู้ใหม่ๆมาเพียบเลยเมื่อคืนก็เพิ่งเรียนมานะคะ อัปเดตความรู้ตลอดพวกคุณไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าครูแม็กเป็นสายไอเดีย ครูแม็กจะมีอะไรเจ๋งๆให้คุณ เออดีไหมดีไหมดีไหม อ่ะ สำหรับวันนี้เช้านี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมีคำถามไหมคะไม่งั้นครูแม็กจะไปแล้วนะคะ คุณอารุณยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวครูแม็กนะคะมีอะไรพิมพ์ถามได้ตลอดนะคะกฎกติกาของครูแม็กคือเมื่อไหร่ที่ครูแม็กถาม สไตล์ครูแม็กก่อนเวลาไลฟ์เสร็จนะคะสอนเสร็จครูแม็กจะให้คุณถามคำถามได้คุณต้องรีบแย่งพิมพ์นะเพราะไม่งั้นลูกศิษย์ครูแม็กจะรีบแย่งพิมพ์กันใหญ่เพราะเวลาเราพิมพ์ครูแม็กจะให้ของพรีเมียมคุณเสมอ สามารถทำได้ทันทีหรือให้ไอเดียของสำหรับ สิ่งที่คุณอยากรู้ได้ทันที โอเคไหมคะนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะถ้าถ้าไม่มีคำถามอย่างนั้นเดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปดูแลคนไข้ก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะเพราะครูแม็กมีความรู้มีไอเดียเจ๋งๆนะคะให้กับพวกคุณทุกวันมันจะแจ้งเตือนคุณจะได้เห็นครูแม็ก ทุกๆวันแล้วก็อัปเดตความรู้ไปด้วยกันโอเคไหมคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะมีความสุขกับทุกอย่างที่ได้ทำบ๊ายบาย